การฝึกจิตข่มจิต หลวงปู่เหรียญวรลาโภ พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ อย่าปล่อยใจให้เพลินไปทางอื่น สำรวมใจอยู่ภายใน อาศัยสติสัมปชัญญะนั่นแหละประคองใจไว้ภายใน อย่าให้มันเลื่อนออกไปข้างนอก ใจดวงเดียวนี้เป็นแก่นของคน ดีก็อยู่ที่ใจ ชั่วก็อยู่ที่ใจ สุขก็อยู่ที่ใจ ทุกข์ก็อยู่ที่ใจ เพราะใจนี้มันเป็นธาตุรู้ มันรู้สารพัด อะไรอะไรกระทบมามันรู้ทั้งนั้นเลย แต่ทีนี้เมื่อใจนี้ไม่มีปัญญา มันก็ไม่รู้เท่าสิ่งที่มาสัมผัสหรือมาถูกต้อง มันจึงได้หวั่นไหวไปตาม ดังนั้นพระบรมศาสดาผู้มีพระเมตตาพระกรุณาอันยิ่งใหญ่จึงได้อุตส่าห์แนะนำสั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลาย โดยอุบายวิธีต่างๆ เกี่ยวแก่การฝึกฝนจิตนี้ จิตนี้ต้องมีอุบายฝึกอยู่สามอย่าง พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ หนึ่ง วิธีธรรมะ คือข่มจิตของตนไว้ สอง วิธีปลอบจิต สาม วิธีประคองจิตไว้ให้สม่ำเสมอ วิธีแรกนั้น จิตใจมันเพลิดเพลินมากฮึกเหิมมาก ไปในความเพลินต่างๆ เพลินในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในเครื่องสัมผัส ไม่ใช่เพลินอย่างอื่น นี่ต้องอาศัยการข่มไว้ด้วยสติ ด้วยขันติ ความอดทน ถ้าใครไม่ข่มจิตเวลาเช่นนั้น แล้วก็จะชนะกิเลสตัณหาไม่ได้ กิเลสตัณหาก็จูงใจให้ไปทำความชั่วโดยประการต่างๆ เมื่อผู้ใดข่มจิตใจได้ผู้นั้นก็ไม่ได้ลุอำนาจแก่ความชั่วต่างๆ ถ้าเป็นนักบวชก็ไม่ล่วงวินัยน้อยใหญ่ ถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็เหมือนกันก็ไม่ล่วงศีล เพราะว่าตัวศีลแท้ๆมันอยู่ที่ใจต่างหาก เมื่อใจไม่สำรวมไม่อดกลั้นต่ออำนาจกิเลสแล้ว มันก็ล่วงศีลล่วงวินัยได้สบาย ไม่กลัวนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน เมื่อตายแล้วมันจะไปเกิดเป็นอะไรก็ช่างมัน นี่แหละอำนาจแห่งตัณหาอวิชชา เมื่อมันครอบงำจิตใจหนาแน่นเข้าไปแล้ว ใจนี้ไม่มีกลัวต่อความทุกข์ความเดือดร้อน ดังนั้นแหละ มนุษย์เราตายแล้วมันถึงไปแออัดกันอยู่ในนรก เมื่อเป็นเช่นนี้สมควรแล้วหรือที่เรามาปฏิญาณตนเป็นพุทธศาสนิกชน คือว่าเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เรานับถือเอาเป็นที่พึ่ง กำจัดทุกภัยต่างๆอย่างนี้นะ แล้วเมื่อเลื่อมใสในพระคุณทั้งสามนี้แล้ว จะให้พระคุณทั้งสามมาช่วยกำจัดกิเลสบาปอธรรมออกจากหัวใจตน โดยที่ตนไม่ได้ลงแรงอะไรเลย ก็ไม่ได้ฝึกฝนจิตใจอะไรเลย ใจนั้นเพลินไปเต็มที่ แต่ให้คุณพระศรีรัตนตรัยมากำจัดกิเลสออกให้อย่างนี้ มันเป็นไปไม่ได้ ก่อนอื่น พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จะช่วยตนได้ ตนก็ต้องช่วยตนก่อน ต้องให้เข้าใจอย่างนั้น ตนต้องปลุกปล้ำตัวเอง ใจที่ไม่สงบ ก็พยายามทำให้มันสงบ ข่มมันลง มันเพลิดเพลินเต็มที่ ใช้ขันติความอดทน ใช้สติสัมปชัญญะข่มมันไว้ แล้วก็ขู่ด้วย ขู่ว่าใจอย่างนี้แหละใจนรก ตายแล้วมันจะไปตกนรก ใจไม่กลัวบาปกลัวกรรมเวรต่างๆ ใจอย่างนี้ที่มันไปเป็นสัตว์นรก แออัดกันอยู่ในนรก พระพุทธเจ้าได้ทรงเห็นแล้ว รู้แจ้งแล้ว จึงได้นำมาแสดงให้พุทธบริษัททั้งหลาย ได้เกิดความกลัวต่อภัยในนรกให้มาก พระองค์ไม่ได้โกหกใคร สิ่งใดถ้าพระองค์ไม่รู้แจ้งเห็นจริง พระองค์ไม่นำมาแสดงเลย ไม่อย่างนั้นก็จะสร้างบารมีมามากมายทำไม สร้างบารมีมาตั้งสี่อสงไขยแสนมหากัป ก็เพื่อจะรู้แจ้งในธรรมของจริง เพื่อรู้แจ้งในบุญในบาป ในคุณในโทษ หรือประโยชน์อย่างยิ่ง คือพระนิพพานเป็นอวสาน จุดมุ่งหมายก็อย่างนี้ จุดมุ่งหมายของพระพุทธองค์ เพราะฉะนั้น พระองค์เมื่อได้ตรัสรู้แล้ว พระองค์ก็รู้แจ้งไปหมด สิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์แก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พระองค์ก็นำมาแสดง ถ้าสิ่งใดไม่มีประโยชน์ พระองค์ก็ไม่นำมาแสดง เพราะเวลามีจำกัด เวลาที่พระองค์จะแนะนำสั่งสอนสัตว์ทั้งหลาย มีน้อยเต็มที ดังนั้น พระองค์จึงคัดเอาแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ฟัง ผู้ใดรู้อย่างนี้แล้ว ก็ให้พึงข่มจิตของตน ในเวลาจิตมันเพลิดเพลิน มัวเมาเกินขอบเขต อย่าปล่อยให้มันเมามันเพลินไป ตามอำนาจของกิเลสตัณหา มันจะพาให้ไปทำชั่ว มันจะนำตัวไปสู่ทุกข์ ดังนั้นอย่าไปนึกว่าเราภาวนาใจสงบลงเท่านี้พอแล้ว อย่าไปนึกอย่างนั้น ต้องเพ่งจิตเข้าไปให้มากๆ ต้องพินิจพิจารณาให้ละเอียดเข้าไป เพ่งจิตให้มันรวมลงละเอียดไปกว่านั้น ให้สัมผัสอะไรที่มาถูกต้องจิตให้มันละเอียดเข้าไป อย่าให้สัมผัสหยาบมันปรากฏ อันนี้ล่ะ การที่เรามาพิจารณา มาอบรมฝึกฝนจิต เมื่อเราฝึกฝนไปเรื่อยๆอย่างนี้ จิตก็จะค่อยๆรู้ ค่อยๆเห็น ธรรมของเก่าเราเอามาสอนจิตตัวเอง ของเก่าทั้งนั้นเลย ของที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ จะเป็นของใหม่อะไรเล่า ธาตุสี่ขันธ์ห้าเหล่านี้ มันก็มีอยู่อย่างนี้ แล้วเราก็สอนจิตให้มันปลงมันวาง ให้มันเบื่อมันหน่าย ต่อนามต่อรูป สอนแล้วก็สอนอีกอยู่อย่างนั้น บางคนก็คิดว่าพิจารณาแต่ของเก่า มันก็น่าเบื่อ มันจะไม่มีของใหม่บ้างหรือ ไอ้อย่างนี้ก็มี จะไปเอาของใหม่ที่ไหน มันก็มีอยู่เท่านี้แหละ ไม่มีนอกเหนือไปจากนี้ บุญกรรมตกแต่งธาตุสี่ขันธ์ห้า ให้มาอย่างไร มันก็เป็นอยู่อย่างนั้น มันก็มีเท่านี้เอง ต่างแต่ว่าจิตของเรายังไม่รู้แจ้งชัดตามเป็นจริงได้ รู้ก็รู้เป็นบางอย่างยังไม่แจ่มแจ้ง นี่ให้สำคัญอย่างนี้ จึงว่าต้องเพ่งต้องพินิจพิจารณาให้มากๆเข้า ความรู้อันนี้มันก็จะยิ่งขึ้นไป ให้เข้าใจ ผู้ใดย่อหย่อนในความเพียร ผู้นั้นความรู้มันก็ไม่ยิ่ง มันก็เท่าเดิมไม่ก้าวหน้า มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นคำว่าความเพียรมันหมายความว่าเราเดินไปข้างหน้าเรื่อย ไม่มีถอยหลัง แต่ว่าการเดินไปนั้น อันผู้มีกำลังมากก็เดินได้เร็ว ผู้มีกำลังน้อยก็เดินได้ช้า แต่เดินไม่ถอยก็ถึงจุดหมายปลายทางได้ บางคนไปเห็นเพื่อนว่าเพื่อนผู้นี้ภาวนาเก่งได้สมาธิ นั่งเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง ไอ้เรามันนั่งไม่ได้อย่างนั้น ก็น่าน้อยใจ ให้ตัวเองอย่างนี้มันไม่ถูก เราก็จะไปเอาแต่คนอื่นมาเป็นเครื่องวัดตัวเอง ดำเนินตามผู้อื่นไปร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอก เพราะว่าบุญกรรมต่างคนต่างสร้างมาไม่เหมือนกัน ไอ้ผู้ที่นั่งนานไม่ค่อยได้อย่างนี้ ก็เจริญปัญญา เมื่อทำใจให้สงบลงไปพอสมควร ดังนี้ก็พิจารณาให้มันรู้ความจริงของชีวิต ในสติปัฏฐานสี่อย่างนี้ พระองค์เจ้าทรงสอนทางลัดไปเลย กายก็สักแต่ว่ากาย เวทนาก็สักแต่ว่าเวทนา จิตก็สักแต่ว่าจิต ธรรมารมณ์ก็เกิดกับจิต ก็สักแต่ว่าธรรมารมณ์ ไม่ใช่สัตว์ บุคคล ตัวตน เรา เขา ในสติปัฏฐานก็ให้สติมันระลึกเข้าไปหาจิต กำหนดรู้ตามหลักวิชาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง กำหนดรู้ในใจจริงๆร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเราจริงจังอะไรเวทนาคือความเสวยอารมณ์อันเป็นสุขเป็นทุกข์ไม่ทุกข์ไม่สุขอยู่นี้มันก็สักแต่ว่าเวทนา ไม่ใช่เราไม่ใช่เขานี่พระองค์สอนให้กำหนดรู้สุขเวทนาทุกขเวทนานี่อย่าไปสำคัญว่าเป็นเราอย่าไปสำคัญว่าเรากำลังเป็นทุกข์อย่างนี้เรากำลังเสวยสุขอยู่อย่างนี้ปลื้มอกปลื้มใจเมื่อตนได้เสวยสุขอันนี้ก็ไม่ถูกทาง ไม่ถูกทางสายกลาง จึงว่าเมื่อเห็นแจ้งว่าไม่ใช่ของเราแล้วมันก็ทำจิตเป็นกลางได้